สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบสอบถามกันค่ะ เรื่องคนที่เรารักกับคนที่รักเรากันนะคะ ที่โรงเรียนบางกะปิค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะไปหาเหยื่อรายแรกนะคะ ของเรา อุ๊ย อันนี้เป็นม.6 ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปิ่นค่ะ
อยากสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราปิ่นจะเลือกอะไรเอ่ย
คนที่เรารักค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าชอบเป็นฝ่ายไปชอบเขาก่อนค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ พาไปหาแก๊งเพื่อนคนหล่อแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเร็ว ไอเอก
สรุปมึงถ่ายงานปะเนี่ย
จริง อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริง ชื่อเล่นเหรอ
ใช่
ชื่อเล่นชื่อปอนครับผม
อยากสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรคะ
คนที่ แม่แม่ยังคนที่รักเราดีกว่าครับ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าดูเขาแบบเออยังไงอะรักเรากว่าเนาะเออแบบให้เขารักเราอ่ะเออเราแบบไม่ใช่รักไปคนเดียวเออเข้าใจปะเขาจะได้ take care เรานะครับผม
โอเค สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อปื้มครับ
แดดร้อน เอาใหม่ได้ไหม สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อปื้มครับ
อยากสอบถามว่า ระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรคะ
คนที่รักเราครับ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า เขารักเราเรารักเขาแค่นี้จบกันครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถ่ายงานหรือว่าถ่ายเล่น
ถ่ายงานถ่ายงาน
เอานึกว่าถ่ายเล่น
กดยัง
ถ้ามันถ่ายงานเดี๋ยวกูทำให้มันเล่น
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทริกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อริวครับ
อยากสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรคะ
เลือกคนที่รักเราครับผม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมชอบเป็นคนเพราะเดี๋ยวดิให้กูเตรียมคำถามก่อน มันไม่เลียวอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อริวครับผม
อยากสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรคะ
เลือกคนที่รักเราครับผม
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า ความรักนะครับ มันขึ้นอยู่กับการใส่ใจของคนรักของคนของกันและกันครับผม ครับผมเฮ้ยอย่าดีกูเขินอ่ะมึงไม่เคยมีใครมาถามกับกูแบบเนี้ย ไม่ตอบไม่เหมือนกันเดี๋ยวกูขอเตรียมสคริปต์ก่อน ถามผัวถามเมียกูก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอมค่ะ
อยากสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรคะ
คนที่เรารักค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าชอบเป็นคนแบบใส่ใจเป็นคนดูแล ชอบดูแลมากกว่า
เอ้ยขอบคุณค่ะ
มาตามกู อาทิตย์ มึงตอบว่าอะไรนะตอบว่าอะไรนะ ตอบว่าอะไรนะ ตอบว่าอะไรนะ ไม่เมื่อกี้มึงอ่ะไม่เมื่อกี้มึงอะตอบว่าอะไร มาดิจริงจังละ เอ๊ะใครแม่งปลาใส่ไหมใส่ ดีนะไอสัตว์แม่งไม่เข้าหูเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชิริวครับผม
อยากสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรคะ
เลือกคนที่รักเราครับผม
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันเป็นการที่เขาใส่ใจเราครับผมความรักการใส่ใจเนี่ยครับ <laughs> มันก็พูดถึงความรัก มันทำให้เรามีความรักที่ดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
Make the booty bounce on the dance floor.
ไม่ได้ตามมา น้องน้องน้องว่างไหมอ่ะพี่ขอ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ฮะ
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเกมครับ
พี่จะสอบถามว่าระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราเกมจะเลือกอะไร
โอ้สตันเลย <laughs> คนที่เรารักครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเอาเราอยู่คนที่เรารักไงเราก็มีความสุขพี่
โอ้โหขอบคุณค่ะ